ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาต่ออีกงานหนึ่งนะครับ เป็นเรื่องของการต่อวงจรไฟฟ้าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องยนต์ CAGE นะครับ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงาน ต่อวงจรไฟฟ้าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง เพื่อความรับผิดชอบและปลอดภัยนะครับอุปกรณ์ก็มีสายไฟ ผ้าเทป จะเป็นตารางขนาดสายไฟนะครับ เครื่องมือมัลติมิเตอร์คีมทางแหวนโทษทีคีม ย้ำสายไฟ คีม ตัดปอกสายไฟคีมปากแหลมกรรไกรชุดหัวแรงของ ECU ตรงนี้นะครับ นี้ก็เป็นเครื่องมือในการ ต่อวงจรไฟฟ้าปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ครับมีสวิตช์กุญแจมีหางปลา ไปเลยนะครับนี่คือเครื่องยนต์ CAG ที่เราจะใช้นะครับ ทีนี้มาดูวงจรปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง ภายในวงจรปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก็ประกอบไปด้วยมีแบตเตอรี่ฟิวส์100 แอมป์ฟิวส์40 แอมป์สวิตช์กุญแจคอพวงมาลัยฟิวส์ EFI 15 แอมป์ รีเลย์ EFI นะครับ แล้วก็ Circuit Opening Relay คือตัวนี้ครับรีเลย์ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง การจ่ายที่เราจะใช้ในวันนี้มันจะต้องใช้สัญญาณ NE นะครับ แล้วก็กล่อง ECU นะครับกล่อง ECU เอามาดูหลักการทำงานของวงจรกันก่อนก็แล้วกันนะครับ จะอธิบายให้ฟังนะครับ แล้วเปิดสวิตช์กุญแจ on ไฟนะครับไฟมาตรงนี้นะครับ ไฟไปไหนมานี้ เปิดมานี้ นะ มาถึงขั้วบวก B ก็จะเข้า IG สวิตช์ ผ่านเข้ามาขั้ว85 ผ่านขดลวดตัวนออก86ลงกาวครบวงจรเกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้าแท็กต่อ เมื่อมาดูดหน้าแท็กต่อไฟนะครับไฟจากแบตเตอรี่ก็จะผ่านเข้า EFI เข้าขั้ว30 เมื่อกี้มันต่อแล้วไหมครับ30 87 ก็จะจ่ายไฟให้กล่อง ECU ที่บวก B และบวก B1 ลงกาวที่ E1 นั่นก็คือภาคจ่ายไฟให้กล่อง ECU นั่นเองครับ ส่วน BMT ก็เป็นไฟแช่กล่องเหมือนเดิมนะครับ จากนี้จะปิดสวิตช์จะเปิดสวิตช์ลายนี้จะมีไฟแช่ตลอดเวลา ในขณะที่ 30 ต่อกับ 87 เนี่ย มันก็จะจ่ายไฟ ลงมาที่ Circuit Opening Relay หรือ Relay ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยครับ มาเข้าขั้วบวก B ผ่านขดลวด L1 นะครับ ออกขั้ว FC ของ Relay มาที่ขั้ว FC ของกล่อง ECU มารอที่ขา C รอลงกาวนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเปิดสวิตช์กุญแจ on เนี่ยปั๊มยังไม่ทำงาน หลังจากนั้นเราบิดสวิตช์สตาร์ทครับ นี่สวิตช์สตาร์ทบวก B ต่อ ST สตาร์ทเครื่อง นะครับไฟก็จ่ายมาเข้าขดลวด L2 ลงกาวที่ E1 ครบวงจร ขดลวด L2 เกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact ต่อ บวก B ต่อ FP ก็จ่ายไฟให้ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงลมกาวที่ขั้วลบปั๊มหมุน เพราะฉะนั้นตอนนี้ปั๊มน้ำมันทำงานตามขดลวด L2 เพราะขดลวด L2 มีไฟมาเลี้ยงจากขั้ว สวิตช์กุญแจขั้ว ST เนี่ยนะฮะในขณะที่เราบิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่งสตาร์ท แล้วตอนนี้เราสตาร์ทเครื่องยนต์ก็หมุนแล้ว เครื่องยนต์ติดชึ่งขึ้นมาพอเครื่องยนต์ติดปุ๊บ มาดูตัวนี้ครับตัวนี้คือจานจ่าย จานจ่ายมันก็จะหมุนนะครับเครื่องยนต์หมุนจานจ่ายจะผลิตสัญญาณ NE ตรงนี้เป็นขดลวด pick up coil นะครับหรือขดลวดกำเนิดสัญญาณ NE นั่นเองนะ มันก็จะส่งสัญญาณ NE ปิ๊ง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 มาที่กล่อง ECU ครับมาถึงกล่อง ECU เป็นไงก็ไปยังวงจร M/C ไป trig ขา B ของทรานซิสเตอร์ เมื่อมีสัญญาณมา trig ขา B ของทรานซิสเตอร์ทำให้ขา C และ E ต่อถึงการลงกาวก็คือเป็นตัวนำนั่นเองครับใช้หลักการคำพูดง่ายๆเพื่อให้เข้าใจนะครับ พอ trig ขา B ปุ๊บ C ต่อ E ขดลวด L1 ก็ครบวงจรที่กล่อง ECU เมื่อครบวงจรเกิดสนามแม่เหล็ก ก็ดูดหน้า contact บวก B ต่อกับ FP เพราะฉะนั้นตอนนี้2ขดนี้มันช่วยกันทำงานครับ ช่วยกันดึงอยู่ใช่ไหมครับดึงให้หน้า contact บวก B ต่อ FP ปั๊มก็ยังหมุนอยู่ต่อไป พอเราเครื่องยนต์สตาร์ทติดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ปล่อยสวิตช์สตาร์ทกลับคืนเพราะฉะนั้นลายนี้ลายขั้ว ST เนี่ย ลายนี้นะครับ ST ก็คือขดลวด L2 เนี่ยนะครับขดลวด L2 ก็จะหยุดทำงาน แต่ว่าขดลวด L1 เนี่ยยังคงทำงาน อยู่ต่อไปตามสัญญาณ NE ตราบใดที่ จานจ่ายหมุนสัญญาณ NE ยิงเข้ากล่อง ECU นะครับวิ่งมา trig ขา B ตลอดเวลาทำให้ ทรานซิสเตอร์ทำงานอยู่ตลอดเวลา L1 ก็จะไปลงกาวที่ ขา emitter เนี่ยนะครับขั้ว E เนี่ยครับนี่คือขา base ขา C collector E ก็ emitter นะ ทีนี้ถ้าเราต้องการจะดับเครื่องเราก็ปิดสวิตช์กุญแจไปตำแหน่ง off EFI relay ทำงานไอ้โทษทีหยุดทำงาน นะเรา off EFI relay หยุดทำงาน ก็ไม่มีไฟมาจ่ายให้ circuit ตรงที่รีเลย์ปั๊มน้ำมันไม่มีไฟจ่ายให้กล่อง ECU เครื่องยนต์ก็ดับ นั้นหลักการทำงานของวงจรก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เวลาเราจะต่อวงจรนะอีกสไลด์หนึ่งเวลาต่อวงจรเราก็ต่อนะครับตอนนี้ขั้นตอนการต่อวงจรนะต่อจากบวกแบตเตอรี่มาผ่านฟิวส์100 แอมป์มาผ่านฟิวส์40 แอมป์มาเข้า บวก B ใช้กุญแจ หลังนั้นเราก็ต่อขั้ว IG นี่นะครับขั้ว IG มาเข้าขั้ว85 ใช่ไหม ออก 85 ก็มาต่อ 86 ลงกาว ถ้าเราเปิดสวิตช์กุญแจ on สายสีฟ้านี่ก็จะมีสนามแม่เหล็กมีไฟครบวงจรก็เกิดสนามแม่เหล็กถูกต้องไหมครับ สนามแม่เหล็กตัวนี้ก็ไปดูด 30 ต่อ 87 ทีนี้ผมก็จะมาต่อ ขั้ว จาก100แอมป์เนี่ยมาผ่านฟิวส์ EFI 15 แอมป์ต่อมาเข้าขั้ว30 ที่ EFI Relay ออกจาก EFI Relay ขั้ว87ก็เราก็ต่อมาที่กล่อง ECU ที่บวก B แล้วก็บวก B1 แล้วก็ต่อไปขั้วบวก B ที่ปลั๊กบริการ จ้ำ ที่ 87 อีกทีนึงเห็นไหมครับสายไฟมาจ้ำตรงนี้ปึ๊บต่อมานี่ครับมาเข้าขั้วบวก B ที่ Circuit Opening Relay หรือ Relay ของปั๊ม แล้วต่อเข้าบวก B ก็มาต่อขั้ว FC ลากยาวมาเลยครับเอาสายไฟต่อมาเข้ากล่อง ECU ที่ขั้ว FC มา ต่อด้านนี้เสร็จเรียบร้อยต่อไป เราก็มาต่อขั้ว ST ST ที่สวิตช์กุญแจสายสีเขียวนะครับต่อปึ๊บมาเข้าขั้ว ST ของขดลวด L2 ของรีเลย์ Circuit Opening Relay หรือรีเลย์ปั๊มน้ำมัน ออก ที่ขั้ว E1 เราก็จ้ำ สายปึ๊บมาลงกาว เห็นไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราบิดสวิตช์สตาร์ทปึ๊บไฟจากสวิตช์กุญแจคอพวงมาลัยก็ปึ๊บมาเนี่ยเส้นสีเขียวผ่านขดลวด ลงกาวก็จะเกิดสนามแม่เหล็ก เกิดสนามแม่เหล็กก็ดูดหน้าจากบวก B ต่อกับ FP นี่คือบวก B ต่อกับ FP ก็จะจ่ายไฟปึ๊บมาเข้าขั้วบวกปั๊มลงกาวที่ขั้วลบปั๊มก็จะทำงานตอนนี้เพราะตอนนี้เราต่อ วงจร สีเขียวเนี่ยก็คือขณะสตาร์ทเนี่ยปั๊มจะทำงานแล้ว พอเครื่องยนต์ติดปุ๊บ จานจ่ายหมุนที่เรามาต่อนะอันนี้มาเรากำลังอยู่ในขั้นตอนการต่อสายไฟนะครับ แล้วก็มาจ้ำ ขั้ว NE ที่ยันจ่ายนะครับลากยาวมาเลยปุ๊บมาเข้ากล่อง ECU ที่ขั้ว NE นะ ต่อเสร็จเรียบร้อยเราก็มาต่อขั้ว E1 ให้มันนะครับ E1 กาวกล่อง ECU แล้วก็เหลือเส้นสุดท้ายก็คือ ขั้ว B บัญชีที่เรายังไม่ต่อใช่ไหมเราก็ลากปุ๊บมาเข้า EFI 15 แอมป์ เพราะนั้น ขั้นตอนการต่อวงจรปั๊มก็จะมีประมาณนี้แหละครับเสร็จแล้วครับ ผมก็ทบทวนหลักการทำงานให้ใหม่นะอันนี้เมื่อกี้ต่อนะทีนี้หลักการทำงานนะครับหลักการทำงานนะมาดูนะครับ เปิดสวิตช์จออนปั๊บไฟเข้า บวก B ออก IG ผ่านขดลวดของรีเลย์ EFI ลงกาวครบวงจรเกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้าแท็ก30ต่อ87จ่ายไฟให้บวก B บวก B1 ที่กล่อง ECU ลงกาวที่ E1 กล่อง ECU พร้อมทำงาน และในขณะเดียวกันที่ขั้ว87 มันก็จะจ่ายไฟออกมาเข้าขั้วบวก B ของ รีเลย์ปั๊มน้ำมันออกขั้ว FC ไปรอลงกาวที่ขา C ของทรานซิสเตอร์ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเปิดสวิตช์แจ on ปั๊มยังไม่ทำงานนะครับ นะปั๊มยังไม่ทำงาน พอเราบิดสวิตช์สตาร์ทครับสายสีเขียวบิดสวิตช์สตาร์ทปุ๊บจ่ายไฟ 12 โวลต์เข้าขั้ว STA ผ่านขดลวด L2 ลงกาวที่ E1 ครบวงจรเกิดสนามแม่เหล็กดูดหน้า contact ขั้วบวก B กับ FP ต่อกัน เมื่อกี้บวก B มีไฟมาแล้วพอมันต่อกับ FP มันก็จ่ายไฟออกมา เข้าขั้วบวกปั๊มใช่ไหมครับผ่านขั้วลบปั๊มลงกาวครบวงจรปั๊มก็ทำงาน ตอนนี้ปั๊มทำงานแล้ว พอปั๊มทำงานเครื่องยนต์ติดปั๊บตอนนี้จานจ่ายหมุนครับ จานจ่ายหมุนมันจะผลิตสัญญาณ NE เอาสัญญาณ NE เนี่ยมา trig ขา B ของทรานซิสเตอร์ตัวนี้ เพื่อให้ทรานซิสเตอร์ตัวนี้ทำงาน ดังนั้นเมื่อสัญญาณ NE มา trig ขา B ปั๊บทรานซิสเตอร์ทำงานปุ๊บ ขั้ว FC ของขดลวด L1 นี่ก็วิ่งปุ๊บมาครบวงจรใช่ไหมครับ พอครบวงจรปุ๊บก็เกิดสนามแม่เหล็กก็ดูดหน้า contact เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะเห็นว่าในขณะสตาร์ทเส้นสีเขียวก็ เกิดสนามแม่เหล็กเห็นไหม ขดลวด L1 เส้นสีแดงก็เกิดสนามแม่เหล็กเพราะว่าสัญญาณ NE มาสั่งทรานซิสเตอร์ทำงานแล้ว ใช่ไหมครับมันก็ทำงานซ้อนกันอยู่2ขดตอนนี้ หลังจากนั้นเราปล่อยสวิตช์สตาร์ทกลับคืนพอเราปิดติดเครื่องเสร็จเรียบร้อยเครื่องติดแล้วแล้วปล่อยสวิตช์สตาร์ทกลับคืนลายสีเขียวจะไม่มีไฟละ เห็นไหมพอเราปล่อยสวิตช์สตาร์ทกลับคืน ลายสีเขียวไม่มีไฟแต่ลายสีแดงขดลวด L1 เนี่ย มันยังลงกาวตามคำสั่งของสัญญาณ NE อยู่ต่อไปเพราะนั้นรีเลย์ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงก็ยังทำงานอยู่ต่อไป อันนี้ก็เป็นหลักการทำงานของวงจรปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้หลักการของมันนะครับ ส่วนปลั๊กบริการนี้ไอ้ขั้วบวก B กับ FP นี่เอาไว้ช็อตถ้าเราช็อตขั้วบวก B กับ FP นะครับช็อตปุ๊บ เปิดสวิตช์กุญแจ on ตัวนี้มันก็จะจ่ายไฟเข้าปั๊มเลยเอาไว้ test ปั๊มว่าปั๊ม มันยังทำงานอยู่หรือเปล่านั่นเองนะครับ วกไป ที่วงจรปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงอันนี้คือที่ภาพที่เรายังไม่ได้ไฮไลท์ก็จะเห็นมองเห็นในภาพจะชัดขึ้น นะครับ พอเราต่อเสร็จเรียบร้อย นะตาม สไลด์นะครับเราก็ไปที่เครื่องเลยครับทีนี้ ไปที่เครื่องเลยนะครับตามไปที่เครื่องเลยครับเพื่อไปต่อของจริงครับตามไปดูครับ